สวัสดีครับกวินนะครับ
ครึ่งปีแล้วครึ่งปีผ่านไปเป็นยังไงบ้างคะ
ครึ่งปีผ่านไป
ปีผ่านไปเป็นยังไงบ้าง
ซีรีส์เรื่องก่อนหน้านี้เราเพิ่งจบไป
สำหรับ My Golden Blood ใช่ไหมครับ
สำหรับอ่า
ก็รู้สึกว่า ยังไงดีครับ ก็ก็รู้สึกว่า ดีดีใจมากๆครับกับเรื่องนี้ แล้วก็ความผมก็รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ success อีกเรื่องหนึ่งสำหรับสำหรับผมนะครับ เพราะว่าเราก็ เราก็รู้สึก energy ที่มันแตกต่างระหว่างแบบเออก่อนซีรีส์มัน on แล้วก็พอมาตอนนี้ครับ ก็รู้สึกว่าเรามี ครอบครัวใหญ่ขึ้นมีแฟนคลับเยอะขึ้นครับ
รู้สึกว่าคงเป็นแบบที่พูดถึงเยอะมากเลยที่ผ่านมา
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีใจครับที่มีคนพูดถึงนะครับ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำงานกันมากๆเป็นเวลา หลายเดือนอยู่ครับ เพราะว่าซีรีส์มันก็มีการการเลื่อนการแบบมันมีอะไรที่มันไม่ได้ตรงแผนตอนแรกอะครับ ก็แต่แต่ว่าก็ดีที่เรา เหมือนเราได้ได้เวลามาแบบทำความรู้จักกันเยอะขึ้นนะครับ อ่า
พอตอนนี้เราเราแบบว่ามีแบบว่าคนมาแบบว่าเขาเรียกว่ารักมาถึงอะไรพวกเนี้ยเออเราแบบว่ารู้สึกยังไงบ้างพอแบบเอ้ยอยากจะเจอบ่อยๆอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยเออ
ก็
เพราะแฟนๆเรียกร้องเยอะ
พอ <laughs> ก็รู้สึกดีใจครับที่มีคนมาหาเราเยอะขึ้น เพราะว่ามันเป็นมันก็เป็นกำลังใจของเราด้วยครับ เพราะว่า ถ้าเราถ้าเราทำอะไรไปแล้วแบบ ไม่ได้มีคนไม่ได้มีคนมาดูหรือไม่ได้มีคนมาสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ มันก็อาจจะไม่ดีเท่าแบบการที่มีใครมาดูเรา การที่มีคนมาแบบสนใจเราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
เออมาได้อีกมาได้อีกครอบครัวเติบโตได้อีก
มา มากันเยอะๆเลยนะครับ <laughs> ตอนยินดีต้อนรับครับผม
อ่ะตอนเนี้ยที่ไหนใครๆก็ต้องพูดถึงเรื่องลูกๆรวมถึงของเราด้วย
น้องลูกๆเหรอ
มีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
เอามัสคอตของเรา
มีลูก มีลูกตัวเท่านี้นะครับ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เพิ่งเพิ่งคลอดมานะครับ น้อง GUINZLY ก็ยังอาจจะยังพูดไม่ได้ อาจจะยัง ไม่มี emotion อะไรต่างๆ ก็ยังน้องกำลังโตอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูน้องโตนะครับ
คำคำแรกที่คำแรกที่น้องจะพูดได้น้องจะพูดว่าอะไรเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ
<laughs> ผมคิดว่า
น่าจะเลี้ยงลูกมันแบบว่าเด็กอินเตอร์เลยไหม
<laughs> ยัง ยังไม่รู้ดีกว่านะครับ เพราะว่าน้องตอนนี้แบบยังพูดไม่ได้เลย ไม่ไม่รู้ว่าจะเรียกจะเรียกชื่อจอสหรือว่าจะเรียกชื่อกวินก่อนนะครับ ต้องมารอดูกันนะครับ
แต่ว่าคนเหมือนว่าจะมีอะไรนะป๊าป๊าพ่อพ่ออะไรพวกเนี้ยเออ
เขามีแบบมีนี้นาดาอะไรอย่างเงี้ยเออของเรา
เออก็
ของเราของเราเตรียมแผนนะ
เราเรา
โอ้ต้องต้องรอลูกต้องรอลูกพูดก่อนนะครับ
วางแผนนะ
<laughs> ยัง
ต้องรอลูกพูด
ยังไม่แน่ใจนะครับ
ต้องรอลูกพูดก่อน
ตอนนี้
ตอนนี้ขอแบบว่าขอเลี้ยงไปก่อนขอเลี้ยงไปก่อน
ใช่ครับเลี้ยงเลี้ยงตอนนี้ก็กำลังกินกำลังกินกำลังแบบ กำลังตัวตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อันนี้คือเราเราต้องการขุนลูก
ตอน ตอนนี้กำลังขุนอยู่ครับ
อยู่ในลักษณะการขุนอยู่
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะพอโตแล้วเดี๋ยวจะกล้ามใหญ่เหมือนเหมือนพ่อแล้วนะครับ
อ่ะอันนี้คือถือว่าวางแผนไว้แล้ว ก็คือต้องเจริญรอยตามใช่ไหมก็คือยังไงก็ต้องมีต้องมีนิดนึง
ก็อ่ะเอออาจจะมีแบบเวอร์ชันเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นไปอีกนะครับเวอร์ชันแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะ เอออ่ะแต่แต่ดูทรงเป็นการวางแผนนะซึ่งก็เจริ ไปตามได้อยู่นะ
ได้ครับ
ถ้างานเออเหอะ
ตามคุณจอร์จเลยนะครับร่างกายอาจจะแบบอยู่ดีก็โตมาวันหนึงเป็นแบบจอร์จก็ได้นะครับ
อ่าฮะ
อย่าว่าแต่ลูกเราเลยเราเองก็ตามคุณจอร์จเหมือนกันนะ
จริงเหรอครับ
มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อาจจะอาจจะตามตามไม่เท่าขนาดนั้นนะครับอันนั้นก็ ไม่ไหวจริงๆ
ทำไมอะทำไมทำไมเราถึงต้องมีเว้นช่องว่างให้เขานิดนึงทำไมอะหมายถึงว่าความแบบเออให้เขาโตไปก่อนอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า ผมอาจจะช่วงแบบพอหลังหลังเราถ่ายซีรีส์เราอาจจะไม่ได้ เล่นหนักเล่นหนักเท่าตอนนู้นครับเพราะว่าตอนนี้เราก็มีแบบเรื่อง passion อื่นๆที่เราสนใจด้วยอะไรเงี้ยครับอย่างเล่นเล่นดนตรีหรือว่า อ่ะเล่นเล่นดนตรีเป็นหลักแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องซีรีส์อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับก็อาจอาจจะไม่ได้แบบ ออกกำลังกายอาจจะไม่ได้มุ่งเท่าตอนตอนแรกนะครับ
มั่นขนาดนั้นเออแต่เขายังชวนอยู่ไหมเขายังชวนไปไหม
เออเขายังชวนไปออก
ก็ยังยังมีไปอยู่ครับแล้วก็ส่วนส่วนใหญ่จะไปเล่นบาสด้วยกันมากกว่าครับอาจจะไม่ได้แบบไป
อ่าก็ยังชวน
ก็จะเห็นสองคนตัวติดกันตลอดเหมือนกันนะ
ฟิตเนสอะไรขนาดนั้น เจอกัน
ตลอดเลยในช่วงนี้
เจอกันก็เริ่มเจอเจอกันบ่อยกว่าแม่ผมแล้วนะครับจอร์จเนี่ยนะครับ
แสดงว่าจริงๆคือต่อให้ไม่ไปแบบฟิตเนสหรืออะไรก็มีหากิจกรรมอื่นทำ
กิจกรรมร่วมกันอยู่
อืมใช่ครับก็ อ่าไม่ได้ไม่ได้ทำงานด้วยกันก็ยังมีแบบไปเจอแก๊งเพื่อนไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราชวนเขาร้องเพลงไหมชวนเขามาทำดนตรีไหม
ก็เจอกันตลอดครับ ก็มีมีให้ ก็ มีซ้อมกันเพราะว่าเราจะไปเราจะไป fan meet ไปต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแบบคุยกันเรื่องว่าเราอยากโชว์เพลงเพลงไหนแล้วก็อยากจะให้โชว์มันออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เราก็คุยคุยกันอยู่
ใครตามใจใครไหม
ตามใจใครผมผมก็เอาจริงผมก็ตามตามใจมากกว่าครับผมแบบเป็นสายแบบ
เราเป็นสายตามใจหรือว่าเขาเป็นสายตามใจ
เป็นสายว่าอะยังไงยังไงก็ได้ครับได้ได้หมดแต่ก็อาจจะมีแบบบางเรื่องที่ผมถ้าถ้าไม่ได้ผมก็บอกครับไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้อยู่แล้วเราได้อยู่แล้ว อ่าฮะอ่ะอย่างเรื่องเพลงเนี่ยจริงๆแบบว่าด้วยด้วยไอเดียของการไปไปด้วยกันอะไรเงี้ยเออมันมาจากอะไรบ้าง
ก็มาจาก element ต่างๆผมโชว์แต่ละโชว์ก็อยากจะให้มันเป็นเหมือนเป็นกราฟอะครับอาจจะแบบเริ่มมา เริ่มมาอาจจะเป็นเพลงเศร้าก่อนหรือว่าแบบกลางๆก็อาจจะแบบ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเพลงสุดท้ายแบบรู้สึกแบบเป็นเพลงสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าอาจจะเริ่มด้วยเพลงสนุกก่อนแล้วค่อยๆลงมาแล้วก็ขึ้นไปอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็คืออยากมาครบอยากมาครบ
ก็แล้ว ก็อยากใช่ครับอยากอยากจะให้โชว์แต่ละแต่ละอ่าแต่ละโชว์มันก็ให้ครบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับให้มีสนุกบ้างมีเศร้าบ้างมี
เซ็กซี่
อืมอะไรอย่างงี้บ้างครับใช่ใช่
เออมันต้องขาดไม่ได้มันต้องขาดไม่ได้
ครับผม
ช่วงนี้เราสองคนอินกับอะไรกันอยู่
อินกับอะไร ทั้งคู่เลยใช่ไหมครับตอนนี้ก็ ผมว่าอินอิน อินกับ Only Friends ครับเพราะว่าเราตอนตอนนี้เรากำลังถ่ายแบบถ่ายเยอะ ก็ เพิ่งเพิ่งเพิ่งสองคิวครับแต่ว่าเราก็คุยกันเยอะมากๆว่ามันอยากจะให้ character มันออกมาเป็นแบบไหน อยากจะให้ dynamic ของตัวละครสองคนนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่าแสดงว่าคือจริงๆแล้วคือเราก็โฟกัสอยู่กันตรงนี้
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ผมก็ทำทำการบ้านโดยการแบบไปดูเรื่องที่เราอาจจะเอามาเป็น Reference หรือว่าอ่านหนังสือที่แบบ มีแบบตัวละครอาจจะคล้ายๆแบบนี้ครับจะได้เข้าใจ process ของตัวละครว่าในแต่ละฉากอะไรครับเขาคิดยังไงเพราะว่าเราเราในฐานะคนดูอย่างเงี้ยถ้าเราดูตัวละครเราก็ เหมือนเราก็จะเห็นว่าแบบเขาพูดอะไรเขาทำอะไรแต่ว่า เวลาที่เขาคิดอะไรอย่างเงี้ยบางบางอย่างเราอาจจะไม่รู้เราก็ ผมก็เลยไปอ่านหนังสือดูครับเพราะว่าเพราะว่าแบบในในหนังสืออะไรเงี้ยมันมันมีแบบสอน process การคิดอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
จริงๆเรื่องนี้แบบ Only Friends นี่ค่อนข้างเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะด้วยเนาะใช่ไหมก่อนหน้านี้
ใช่ครับก็แต่ว่าก็ก็จะแบ่งๆกันเยอะครับเพราะว่าเรามีมีทั้งหมดสามคู่เลยใช่ไหมครับก็ จะแบบแต่ละคู่ก็จะมีความสัมพันธ์ว่าแบบอ่าคู่นี้อาจจะไปเกี่ยวกับคู่นู้นยังไงหรือว่าแบบบางคนก็อาจจะแบบ ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับ อีกคนนึงมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วกราฟมันจะเป็นยังไงบ้างอาจจะแบบ ยุ่งเหยิงนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ก็ลองดูกันครับ
แต่เรื่องนี้ก็คือห้ามพลาดแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ห้ามพลาดแน่นอน
ใช่ครับห้ามพลาดเลยนะครับ
คิดว่าจะตกแฟนๆเข้ามาได้อีก
อืม
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ่า
เพราะจริงๆแบบอาตัวแบบอาจอยกับกวินเองอะแฟนแบบ inter fan ค่อนข้างเยอะด้วยเนาะ
อ๋อก็
เยอะมากเยอะมากเยอะ
คนเยอะมาก
ดีใจครับต้อนยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
มาก
inter fan หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนบ้านเรานะครับก็ รักทุกคนนะครับ
อาจจะด้วยภาษาด้วยไหมเพราะแบบอ่ะพอแบบพอเราแบบอ่ะเราภาษา
ก็ อาจจะใช่ด้วยครับเพราะว่าเราก็
เวลาเราไลฟ์หรือเราคุยกันอะไรเงี้ย inter fan ก็จะค่อนข้างเข้าใจกันได้
อ่าใช่ครับเอออาจจะเป็นภาษาที่ทำให้เขาแบบ
ง่ายด้วยอะไรเงี้ย อืม
เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ขอบคุณด้วยครับที่ขอบคุณที่เข้าใจเรานะครับบางทีเราอาจจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับแต่ก็ขอบคุณ
แต่ก็เรียกว่าเป็นเสน่ห์ของคู่เราเป็นเป็นเสน่ห์ของคู่เรา
เป็นเสน่ห์ของพวกเรา
อ๋อครับก็
เลย เป็นเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างนี้เลย
ดีใจครับดีใจครับ <laughs> ก็เราก็ก็อยากไปไปเที่ยวต่างประเทศอยากไปอยากไปทุกประเทศเลยครับก็ ก็ดีที่แบบเออเราเราอาจจะพูดภาษาอังกฤษได้เขาก็ก็ก็ต้องเตรียมแบบเขาเรียกว่าอะไรเราเราก็เตรียมพูดภาษาอังกฤษกันเยอะๆจะได้แบบเขาจะได้เข้าใจเราอะไรครับ
จริงๆน่าจะเข้าถึง เออน่าจะเข้าถึงแฟนๆได้ได้แบบได้ด้วยได้ได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เรามีวางแผนอะไรไหมบอกว่าเฮ้ยแบบว่าไปต่างประเทศไปทริปหรือว่าไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
พักผ่อนยังไม่มีครับเพราะว่าตอนนี้ตารางเราแน่นแน่นมากๆเลยครับก็เอ่อแต่ว่าก็ก็ได้ไปต่างประเทศกัน
ก็มี
อ่าเรื่องแฟนมีตอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะหาเวลาตอนเราไปต่างประเทศอาจจะหาเวลาไปเที่ยวกันบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ที่เป็นแบบ fan meet เนาะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำงานมากกว่าครับช่วงนี้
ก็เหมือนปีนี้คือทั้งแบบว่าทั้งจอทั้งกวีก็คือแบบโฟกัสกับงานมากๆ
ใช่ครับตอนนี้ก็ตารางก็ book ไปถึงกันยาแล้วนะครับ <laughs> ก็แน่นไปหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวรอเจอกันทุกคนนะครับ
คือพูดเรื่องงานแล้ว happy คือคนนี้พูดเรื่องงานแล้ว
อะไรนะครับ
happy คือคนนี้เออใช่ไหม enjoy เรา enjoy มาก
<laughs> ใช่ครับตอนนี้ตอนตอนนี้ก็รู้สึกว่า เหมือนก่อนก่อนซีรีส์เริ่มเราก็แบบ เราก็มีเวลาว่างมาอยู่ด้วยกันเยอะมีเวลาว่างทำการบ้านด้วยกันเยอะครับแต่ว่าพอซีรีส์มันออกไปแล้วเราก็เริ่มเริ่มมีงานเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ พยายามยุ่งกันมากๆเลยครับแล้วก็พยายามพยายามจะก็หาเวลาแบบพักผ่อนของตัวเราเองด้วยครับ
มีอะไรที่เราแบบว่าวางแผนว่าปีนี้เเรายังอยากทำอีกมั้งไหม
ปีนี้ก็ผมผมรู้สึกว่าช่วงสิ้นปีธันวาอะไรอย่างเงี้ยครับอยากไปเที่ยวต่างประเทศดูครับก็ช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่ครับ
นึกว่าบอกว่าอยากทำงานยาวข้ามปี
อ๋อทำงานนี่ยาวอยู่แล้วครับ อ่าอันนี้อันนี้มีอยู่แล้วครับแต่ว่า
แต่คริสต์มาสปีนี้จะพิเศษหรือเปล่า
ปีนี้ก็ อาจจะมีอะไรพิเศษดูนะครับแต่ว่ายังยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นที่ไหนหรือว่าจะเป็นโชว์หรือว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่ามีมีแน่นอนครับ
อ่าแสดงว่าต่อให้แบบว่าตารางงานถึงกันยาแล้วแต่ต่อจากกันยาก็มีรออยู่
ครับ <laughs> มีเรื่อยๆครับเดี๋ยวได้เจอกันเรื่อยๆครับ
เราก็คือยังแบบ welcome ชอบ happy มากกับการการทำแบบงานยุ่งๆใช่ไหม
ใช่ครับเราก็ ก็ผมผมอาจจะเป็นเรื่องแบบเรื่อง fan con เรื่อง ดนตรีเรื่องคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ชอบอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะหาอะไรแต่ละโชว์ที่มันแตกต่างกันแล้วก็อยากจะโชว์อะไรที่ เราอาจจะไม่เคยโชว์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นสิอะไรอ่ะ
นั่นคืออะไรผมก็
เออ
ตอนนี้ผม ซื้อเครื่องดนตรีมาเยอะพอสมควรครับอยากจะเล่น <laughs> เล่นได้หลายๆเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ศึกษาดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่ครับ
มีอะไรเป็นพิเศษเหรอคะที่ที่เราต้องแบบเออต้องไปตั้งมุ่งมั่นว่าเราจะ
มีอะไรเป็นพิเศษ อ่ะอย่าง อย่างน้อยกีตาร์ก็เล่นอยู่แล้วใช่ไหมครับก็อาจจะมีเครื่องอื่นที่เป็นแบบเครื่องสายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคล้ายๆ
แสดงว่าบนเวทีอาจจะได้โชว์ดูโชว์หรือเปล่า
ไปแบบทางทางเดียวกับกีตาร์ ก็ได้ดูอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นโชว์อะไรก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ
ค่ะแต่จะมีโชว์เครื่องดนตรีใหม่ๆด้วยไหม
ก็ อยากจะมีอยากจะมีเพราะว่า ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ครับถ้าถ้าจนถึงตอนนั้นถ้าผมแบบ มั่นใจแล้วสามารถโชว์ได้ก็เดี๋ยวมีได้ดูกันนะครับ
นี่แสดงว่าเราตั้งใจมากๆเลยเนอะกับทุกโชว์ที่แบบว่าอยากจะหาอะไรไปไปแบบ
ใช่ครับเพราะว่าผมก็ก็อย่างที่บอกผมชอบอยู่แล้วครับก็อยากจะให้คนอื่นมาสนุกกับเราด้วยครับแล้วก็ ก็อยากจะให้เขาเห็นว่าแบบถ้าเรามี passion ถ้าเราชอบเราทำไปแล้วเรา enjoy เราก็คิดว่าคนอื่นพอมาดูเราทำเขาก็น่าจะ enjoy ไปกับเราเหมือนกันนะครับ
อ่ะมองภาพครึ่งปีท้ายของเรายังไงบ้างนอกจากเรื่องงานแล้ว
อืมก็ ผมตอนนี้ก็มีมี goal แบบ ก็อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับก็ในเรื่องดนตรีหรือว่าเรื่องการแสดงหรือว่าเรื่อง การทำงานที่ไหนต่างๆเราก็อยากผมก็หาเวลา ถึงถึงถึงแม้ว่างานมันจะเยอะอะไรเงี้ยครับพอพอเรามีเวลาว่างนิดหน่อยหรือว่าแบบอย่างอย่างวันนี้ครับพอวันมันจะมีแบบ gap เวลาว่างสักชั่วโมงอะไรเงี้ยครับเราผมก็เอาเอาเครื่องดนตรีมาเล่นด้วย <laughs> อะไรเงี้ยครับเราก็พยายามอ่านเอาหนังสือมาอ่านอะไรเงี้ยครับเพราะว่าพอเราเริ่มยุ่งเยอะๆเราก็พยายามจัดตารางเวลาตัวเองดีๆครับ
อ่าฮะ เราดูเป็นหนุ่ม introvert เหมือนกัน
ก็แล้วแต่เวลาครับ <laughs> เลือกใช้ครับ <laughs> อาจจะเป็น อาจจะเป็น introvert ที่ extrovert อะไรเงี้ยครับก็ แล้วแต่เวลาจริงๆครับเวลาตอนเช้าก็อาจจะเป็น introvert นิดนึงแต่ว่าถ้าถ้าเราเราเริ่มตื่นแล้วก็อาจจะเป็น ex- extrovert นิดนึง
อันนี้เราเริ่มตื่นแล้วใช่ไหมเราเริ่มตื่น
ตอนนี้ก็เริ่มตื่นแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อเช้าก็มาตั้งแต่เจ็ดโมงครับ
เราเริ่มตื่นแล้ว
<laughs> ใช่
เออแต่เขาเรียกว่าช่วงสนุกสนานนะทุกอย่างก็คือเตรียมประดักประเดกันเข้ามาอีกเราก็
อืม
welcome
ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยดีกว่าฝากถึงแฟนๆกับคู่เราจอร์จกวินหน่อย
ครับผมก็ ฝากจอร์จกวินกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะได้เจอกันบ่อยๆเลยนะครับก็เตรียมตัวเจอพวกเรานะครับแล้วก็ ใครที่ยังไม่เคยเจอกันก็มาเจอกันได้นะครับหรือว่าคนที่เจอกันแล้วก็มาเจอกันอีกได้นะครับก็ฝากด้วยนะครับจอร์จกวินนะครับแล้วก็ฝากน้องGUINZLYด้วยนะครับ
ลองมาชิมชิมดูได้เนาะ
นะครับลองมามาเจอพวกเราได้แล้วก็ลอง อาจจะส่งส่งข้อความหรือส่งอะไรมาบอกเราหน่อยนะครับว่าอยากจะให้GUINZLYมีแบบพูดอะไรบ้างหรือว่าอยากจะให้เขาน้องเขาเป็นนิสัยยังไงนะครับตอนนี้เราเรากำลังเรากำลังสอนน้องอยู่นะครับ <laughs>
อ่ะฝากอะไรถึงจอร์จนิดนึงไหมคะ
ครับผมก็ฝาก
ฝากอะไรถึงจอร์จนิดนึงไหมคะ
ฝากจอร์จด้วยนะครับกับสำหรับอ่าเรื่อง Only Friends นะครับเรื่องต่อไปครับผมเป็นตัวนะครับแล้วก็จอร์จรับบทเป็นอาร์โนนะครับ ก็เป็นหนุ่มแดนเซอร์เป็น เป็น character ที่ผมคิดว่าอาจจะไม่เคยเจอในเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น character ที่แบบค่อนข้างจะเป็น extrovert ค่อนข้างจะเป็นคนที่ energy เยอะๆสนุกกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองไปดูกันได้ครับ Only Friends Dream On นะครับ แล้วก็ยังมีอ่ายังมีพี่เอิร์ธมิกด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีอู๋แล้วก็มีบูมด้วยนะครับ ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ